ยินดีต้อนรับสู่สหกรณ์ซื่อสัตย์โรงเรียนบ้านหนองนกทา โรงเรียนต้นแบบโรงเรียนสหกรณ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 นายดวงชัยมงคลกุลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนกทา ครูและบุคลากรมีจำนวน 9 คน นักเรียนมีทั้งหมด 150 คน นักเรียนชายมี 69 คน นักเรียนหญิงมี 81 คน จำนวนห้องเรียนทั้งหมด 8 ห้องเรียน บริบทสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองนกทาเป็นสถานศึกษาขนาดกลาง เปิดสอนการศึกษาระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านหนองนกทาตั้งอยู่บ้านรุ่งแสงทอง หมู่ที่ 4 ตำบลโพสี อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด มีเนื้อที่ 7 ไร่ 2 ตารางวา เขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน คือ บ้านหนองนกทาหมู่ที่ 3 และบ้านหนองขุมเงินหมู่ที่ 8 ด้านที่ 1 การบริหารจัดการ มีแผนงานโครงการ มีโครงสร้างการบริหารจัดการสหกรณ์โรงเรียน มีคำสั่งมอบหมายงานอย่างชัดเจน มีการดำเนินงานตามแผนที่กำหนดไว้ PLC การดำเนินงานเต็มระยะ สร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้เกี่ยวข้องในโรงเรียนและชุมชน มีการประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 2 กระบวนการสหกรณ์โรงเรียน สหกรณ์ซื่อสัตย์โรงเรียนบ้านหนองนกทา ได้ดำเนินกิจกรรมรูปแบบของคณะกรรมการดำเนินงานโดยมีครูเป็นที่ปรึกษา มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. รับสมัครสมาชิกสหกรณ์นักเรียนด้วยความเต็มใจ 2. จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีเพื่อคัดเลือกคณะกรรมการดำเนินงาน 3. ประชุมคณะกรรมการสหกรณ์นักเรียนเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรม 4. ดำเนินกิจกรรม 4 กิจกรรม 4.1 กิจกรรมส่งเสริมการผลิต เป็นกิจกรรมที่มุ่งให้นักเรียนทำการเกษตรหรืองานฝีมือ เพื่อส่งเสริมการเข้าใจเรื่องสหกรณ์และฝึกทักษะในสิ่งที่เรียนมาได้แก่ กลุ่มปลูกผัก กลุ่มเลี้ยงปลา กลุ่มแปรรูปอาหาร โดยผ่านระบบสหกรณ์สู่อาหารกลางวัน นอกจากนี้ยังนำผลผลิตจากชุมชนมาแปรรูปผ่านทางสหกรณ์ ผู้ปกครองหรือชุมชนที่มีความรู้ในด้านเกษตรมาให้ความรู้แก่นักเรียนในกลุ่มต่างๆ 4.2 กิจกรรมร้านค้า นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองนกทาเป็นสมาชิกสหกรณ์ทุกคน มีการบูรณาการสู่การเรียนรู้โดยชุมชนมีส่วนร่วม คณะกรรมการดำเนินงานจัดทำบัญชีที่เกี่ยวข้อง มีการสรุปผลการดำเนินงานประจำปี จัดสรรกำไรผลเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิก และจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ต่อสมาชิกโรงเรียนและชุมชน 4.3 กิจกรรมออมทรัพย์ เป็นกิจกรรมส่งเสริมการออมเพื่อให้สมาชิกเห็นความสำคัญของการออม ประหยัด เห็นคุณค่าของเงิน และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีกิจกรรม ออมนานเป็นเศรษฐี ออมบุญ ออมความดี เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการให้เสียสละแบ่งปัน 4.4 กิจกรรมศึกษาและสวัสดิการ มีการบริหารกิจกรรมการศึกษาสวัสดิการ คณะกรรมการดำเนินงาน โดยจัดสรรสวัสดิการให้กับสมาชิก ตามที่รับการจัดสรรกำไร จากการดำเนินงานในแต่ละปีได้แก่ การสนับสนุนกิจกรรมสมาชิก เช่น กีฬาสี วันเด็ก วันปีใหม่ มอบทุนการศึกษาให้แก่สมาชิกสหกรณ์ จัดทำมุมส่งเสริมการอ่าน มุมพักผ่อน กิจกรรมจิตอาสา ส่งเสริมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ จัดทำบัญชีต่างๆ สรุปผลการดำเนินงานประจำปี ประชุมใหญ่สามัญประจำปี เพื่อแจ้งผลดำเนินงานให้สมาชิกทราบ และพิจารณาจัดสรรกำไร จากการดำเนินงานเพื่อปันผลเฉลี่ยคืนสมาชิก จัดเป็นกองทุนที่เป็นประโยชน์แก่สมาชิกโรงเรียนและชุมชน ด้านที่ 3 คุณภาพผู้เรียน ตามอุดมการณ์สหกรณ์ หลักการสหกรณ์ วิธีการสหกรณ์ นักเรียน90%มีคุณลักษณะและพฤติกรรมที่สอดคล้องกับสหกรณ์ รู้จักช่วยเหลือตนเอง ขยัน ประหยัด พัฒนาชีวิต ซื่อสัตย์ สามัคคี มีระเบียบวินัย ส่งเสริมการศึกษานักเรียน90%มีคุณลักษณะและพฤติกรรมที่สอดคล้องกับหลักการสหกรณ์ และนำวิธีสหกรณ์ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อประโยชน์ของสมาชิกและชุมชน นักเรียนต่างเรียนรู้อย่างมีความสุข สหกรณ์ซื่อสัตย์โรงเรียนบ้านหนองนกทา ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน โรงเรียนและหน่วยงานอื่น มีการเผยแพร่ผลงานการจัดนิทรรศการ โครงการสุจริตที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต 3 และเผยแพร่บนสื่อออนไลน์ต่างๆ ส่งผลให้ครูนักเรียนได้รับรางวัลจากเขตพื้นที่การศึกษา ด้านที่ 4 ด้านแหล่งเรียนรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน มีสื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสม มีคู่มือและเอกสารเผยแพร่ คณะกรรมการสหกรณ์นักเรียน สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ในการดำเนินงานสหกรณ์ได้ ด้านที่ 5 การสร้างและขยายเครือข่าย มีการสร้างเครือข่ายขยายเครือข่ายด้านการเรียนรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ทั้ง 4 กิจกรรม ผู้ปกครอง ชุมชน โรงเรียน และหน่วยงานอื่น สหกรณ์ซื่อสัตย์โรงเรียนบ้านหนองนกทา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ